ครับ ต่อนะฮะ ผมได้ยินเสียงที่ตึกพงทาวเวอร์ อินทามระ 29 นะ เมื่อปี 2558 นะ แล้วก็มีการปั่นว่าคนที่นั่งอยู่บนโซฟาเนี่ย คนที่นั่งอยู่บนโซฟาตึกพงทาวเวอร์ ที่ทำการฝังโปรแกรมในห้องผม และมีการส่องถ่ายผมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำหรือแก้ผ้าเนี่ยนะ เหมือนกับว่าเป็นการส่องถ่ายและเอาคลิปผมเนี่ยไปลงขายในกลุ่ม แล้วก็บางส่วนก็ประจาน มีลิงก์ในการเข้าชมนะ เหมือนการสืบติดตามตัว เหมือนการกลไกของการสืบนะ เหมือนเป็นกลไกของการสืบ คือมันใช้ในทางที่ผิด และมีพรรคพวกเป็นตำรวจ มีการอ้างว่าตนเองเนี่ยเป็นคนของพระองค์หญิงนะฮะ เป็นคนสร้างตัวนะฮะ เป็นคนสร้างตัวถวายความปลอดภัยให้กับพระองค์ท่าน ว่าเป็นคนถือระบบหาเหยื่อแนวร่วมในการทดลองนะฮะ แล้วก็กับทำการสร้างตัวนะ ทำการสร้างตัวแล้วก็เปิดระบบการสื่อสารภายใน ถือระบบตัวเครื่องถวายความปลอดภัย เคลียร์เส้นทางการจราจรของพระองค์ท่าน อ้างตัวเองว่าเป็นคนของพระองค์หญิง เป็นคนออกแบบตัวเครื่องนะฮะ เป็นคนออกแบบตัวเครื่องเพื่อทำการฝึกตัวในตัวของพระองค์ทีนะฮะ แล้วก็ทำการแยกส่วนให้กับพระองค์หญิงพระองค์ภาเนี่ยในการควบคุมพระองค์ที แยกออกมาเป็นตัวเครื่องนะ โดยมีการอ้างตัวเองว่า คือผมพูดในสิ่งที่มันมีการพูดนะ ซึ่งมันตรงประเด็นในสิ่งที่เห็นนะ แล้วก็มีการพูดว่าทางนายนิยม ดำแดงพร้อมพี่ชายเนี่ยและพรรคพวกได้มีการทำผมมาเนิ่นนาน ก่อนที่พวกมันนั้นจะเข้ามาเจอนะ ก่อนที่พวกคนที่นั่งอยู่บนโซฟานั้นจะเข้ามาเจอผมว่าทางนายนิยม ดำแดง อยู่หมู่ 1 บ้านกระแชง อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานีเนี่ย ได้ทำผมอะมาเนิ่นนานก่อนที่พวกมันจะเจอพร้อมพรรคพวกนะ ก็เหมือนกับว่าแบบเหมือนมีการพูดว่าทางนายนิยม ดำแดงพร้อมพี่ชาย และพรรคพวกของนายนิยม ดำแดงเนี่ยนะ ส่วนจะเป็นพี่น้องเขาผมก็ไม่ทราบว่ามีการทำผมเนี่ยมาเนิ่นนานแล้วนะฮะ ได้มีเขานะมีการทำผมมาเนิ่นนานก่อนที่พวกมันนั้นจะเข้ามาเจอนะฮะ ก่อนที่พวกมันเนี่ยจะเข้ามาเจอนะ กลุ่มพวกเนี้ยมันบอกว่าตัวมันเองเนี่ยเป็นคนของพระองค์หญิง เป็นคนหาเหยื่อในการทดลอง เป็นคนสร้างตัวของพระองค์ทีในการสร้างตัวเครื่องของพระองค์ทีนะฮะ ว่าเป็นคำสั่งของในหลวงพระองค์ท่านนะฮะ ในการหาเหยื่อทดลองแล้วก็แยกส่วนให้กับพระองค์หญิงพระองค์ภาเนี่ยในการควบคุมส่วนใดส่วนหนึ่งของพระองค์ที การควบคุมการถือตัวเครื่องถวายความปลอดภัยต่างๆ การถือตัวเครื่องเคลียร์เส้นทางการจราจรต่างๆ การใช้ตัวในเขตกรุงเทพมหานคร การควบคุมตัวระเบียบตัวที่มีการใช้ที่มีการสร้างตัวเหมือนทหารทั้งหมด หรือเหมือนประชาชนทั้งหมดเลยนะ ที่มีการพูดว่าทางนายนิยมเนี่ยเขาได้มีการทำผมมาเนิ่นนานแล้ว ถ้าทำผมมาเนิ่นนานต้องมีคดี ต้องมีภาพหลักฐาน บกน.1 จับศพนายโยธิน นิลาพันธ์ โยนลงชั้น 10